ใส่เบอร์หนึ่ง
เป็นเป็นทรงอะไรนะเงี้ย
เขาเรียกรองทรงต่ำ
รองทรงต่ำเปิดข้าง
ก็เปิดข้างสูงนิดนึง
สูงนิดหนึ่งโอเคครับผม
ครับรองทรงต่ำเปิดข้างสูงนิดนึง
ครับ
วิธีตัดคือหนึ่ง
วิธีครั้งแรกเลยครับ
ใช้เบอร์หนึ่งใช้หวีตัดนะฮะดูนะฮะ
ครับ ครับ
ดัน ดันผมแหวกขึ้นไปเมื่อวานนี้ผมก็สอนให้ดูแล้วว่าระหว่างคิ้วกับผมม้านี่ให้อยู่แนวเดียวกันดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นี่อย่างนี้ ก็ดันสูงนิดนึง
ครับ
รองทรงต่ำด้านบนจะไม่ยุ่งของเขา
ครับ
นี่คือวิธีทำ เมื่อกี้นี่ทำทรงซอยให้ดูแล้ว ดูนะอันนี้ขึ้นโมเดลก่อน ขึ้นแบบแผนเนาะ
ขึ้นแบบก่อน
ขึ้นแบบก่อน
เอาด้านในก่อนนะครับ
เอาด้านในก่อนสองเซนสามเซนที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัวนี้ผมก็ใช้ประจำใช้แล้วมันก็ได้ผลประโยชน์จริงๆแล้วทำง่ายด้วย
ครับ
นี่ขึ้นโมเดลจากตีนผมขึ้นไปสองเซนสามเซนแค่นั้นเองติ่งหูเนี่ยระดับติ่งหูประมาณนี้ประมาณติ่งหูนี่แหละนี่นี่นี่เราชี้ให้ดูด้วย
ครับ ประมาณนะครับ ครับ ครับ ชี้ให้ดูเลยนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับอาจารย์อ้อนบอกชัดเจน
อ่านี่ติ่งหูชัดเจน ดูนะฮะ นี่
ใครไม่ทราบก็ทักมานะครับ
ก็ลองทำดูอยากทำยังไงก็ลองทำดู
โทรมาสอบถามอาจารย์อ้อนก็ได้ครับมีเวลาว่างตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับถามได้เลยครับ
ถามได้เลยครับ
แต่เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เป็นแค่นั้นแหละ
เล่นไม่เป็นครับ เป็นคนกึ่งจะโบราณยังไม่ถึงกับโบราณเลยนะครับ
ขอบคุณ ครับแต่แต่แต่อธิบายได้
ไม่ใช่โบราณแมนนะ อธิบายได้
<laughs> ให้เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นกันเอง
วันนี้มีพระเครื่องเต็มคอเลยครับ น่าจะเป็นวันสำคัญอะไรสักวันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ใส่พระเครื่องเต็มเลย
วันปิยมหาราช
ครับ วัน
วันเลิกทาส
ปิยะวันเรื่องธาตุนะครับผม
ผมก็เลยเอาท่านมาแฝน
อ่าครับ
ลองดู
มีพระเครื่องเต็มคอเลยครับผม
มีพระอืมครับครับครับ
ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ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 ขอบคุณ
ผมอาจารย์อ้อนเจริญรุ่งเรืองด้วยครับผมด้วยครับและ
ครับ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 
ทุกท่านเลยครับ เจริญรุ่งเรือง
วันนี้เป็นวันหยุดราชการวันปิยะก็เลยต้องเอาลงมานิมนต์ท่านลงมาเป็นประดับร้านให้หน่อยนึงครับผม
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นแหละ
โอ้เหรียญมีเหรียญ เหรียญของ
ของรอห้าทั้งนั้นน่ะ
ของรอห้าทั้งนั้นเลยโอ้โหสวยงามมากเดี๋ยวจะขอดูมั่งนะครับ
ปิยะมหาราชครับ ครับได้ครับได้เอาลงมาเฉพาะวันสำคัญ
โอ้โหเนี่ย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 ดูเหรียญหนึ่งนะครับเนี่ย
เอาลงมาเฉพาะเอาลงมาเฉพาะเอาลงมาเฉพาะวันสำคัญ
เหรียญเงินเลยนะครับ นี่เหรียญเงินเลยนะครับนี่
เอาลงมาไม่ใช่ไม่ใช่อยากให้คนอื่นนะ
โอ้นี่ใช่เลยครับนี่
ครับ
นี่ครับ
ครับ
เป็นเหรียญเทวดานี่เหรียญเทวดา
ครับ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 
ครับเหรียญรอห้านะครับ เดี๋ยวก็คอยชมกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม อาจารย์อ้อนจะให้ชม
อืม วันปิยมหาราช
ครับ
ทีนี้เรามาดูวิธีตัดทรง
ครับ
ลองทรงต่ำขึ้นแบบแล้วดูนะฮะ
ลองทรงต่ำ อ่า ขึ้นแบบนั้น
หวีเฉียงสี่สิบห้าองศาไปหวี
อันนี้เข้าด้านในเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้วมาตัดด้านนอกนะครับ คือการตกแต่ง
แล้วมาตัดด้านนอกตกแต่ง
ตกแต่ง
หวีเฉียงสี่สิบห้าองศาฟันหวีหงายสามสิบองศาแล้วปัตเตอร์เลียนกับหวีเดินขึ้นไปพร้อมกันพร้อมกับใช้คำว่า test retest test retest test retest เจ้าทำบ่อยๆแล้วจะเก่ง
ครับ ครับ
ตรวจสอบ ตรวจสอบ ตรวจสอบอย่างกันนี่นะครับภาษาไทย
ครับ retest retest
เออ ภาษาไทยว่าตรวจสอบ
ครับ
ตรวจสอบหนึ่งตรวจสอบสอง
เอาบอกอีกครั้งหนึ่งครับหวีลง
retest หนึ่ง หวีลงหนึ่งครั้งหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตตาเลี่ยนไถไปด้วยหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตตาเลี่ยนไถไปด้วยเฉียงสี่สิบห้าองศาปลายผมหงายออกมาสามสิบองศาครับแค่นี้เลยครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ถ้าเข้าใจแล้วก็ลองทำดู
ครับไม่
ทำไม่ดีมาถามอาจารย์
อย่าอย่าเครียดกันนะครับสนุกสนานตลกโปกฮาดูหน้าอาจารย์อ้อนก่อน
ครับ ครับดูหน้าอาจารย์ด้วยครับ
ครับครับ
อย่าโมโหนะครับ
<laughs> นี่หมาบูลด็อกนะครับ <laughs> ไม่รู้โมโหเปล่าครับอาจารย์อ้อน
ไม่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 
ไม่นะครับผมเป็นคนอารมณ์ดีมาก
ทำทำให้ดูทำให้ดูทำให้ดู
หน้าตานี่ถ้าเล่นจริงๆน่าจะเล่นเป็นทางฝ่ายโจรนะครับเป็นหัวหน้าของโจรหรือเป็น
โอ้ย โอ้ได้เลยครับ จันทโครบ in the ชิง I am sitting on the chair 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 ผมไปด้วยหลายๆช่อง
อ่า ครับ แต่แต่แต่ตัวจริงคือพระเอกนะครับอาจารย์อ้อนคือพระเอกโอ้ยอารมณ์ดีมากเลยเด็กเล็กเห็นนี่ร้องก๊ากเลยเด็ก
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
<laughs> ครับ
อ่าดูดู
ไม่มีตะโพน
อ่าไม่มีตะโพนในพิพาทแล้วจะมันจะเป็นวงดนตรีไทยได้ยังไงอืม
ในปีพาทใช่ไหม อ่าใช่ถ้าไม่มีตะโพนใช่ไหมอ่าอันนั้นถูกครับผม
น่ามันไม่ <laughs> ในวงพิพาทมันจะเป็นระนาดได้ยังไงเนาะ
เอามาเข้าเรื่องของเราครับ
เอานี่คือการตัดผมรองทรงตามแต่ใช้วิธีตัดตามแผน
บอกตรงนี้ ครับ ครับ
แผนแผนที่เราวางไว้ตอนแรก
แผน A หรือแผน B ครับอันนี้
อันนี้แผน B เพราะแผน A เราแผน
แผน B นะ
A เราใช้เบอร์หนึ่ง
อ่าเซาะด้านในไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เซาะด้านในห่างจากด้านหลังไปสองเซน
ครับ อันนี้แผน B คือการตกแต่ง
อันนี้แผน B คือการตกแต่ง
ตกแต่งมันต้องเนียน
ถ้าแผน C นี่คือหันเก้าอี้มา
อ่าแผน C
ด้านซ้ายด้านขวา
ครับ
ดูนะฮะ ตัดปึ๊บ
เอาบอกวิธีด้วยตรงนี้
ปึ๊บ วิธีก็คือระหว่างหางคิ้วมาหู อย่าให้เลยไปมาก
ครับ ครับ
ถ้าเลยไปมากมันจะขึ้นสูงเป็นรองทรงสูง
ครับ
หางคิ้วกับหูมันอยู่ในแนวเดียวกัน
ครับ
ขึ้นไปได้นิดหน่อย แค่นั้นเองครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่มากนะครับไม่มากไม่งั้นจะเป็นทรงอื่น
ครับทีนี้ อ่ามันจะไม่มันจะเป็นทรงรองทรงสูงไป
ครับ
อันนี้คำสั่งคือรองทรงต่ำ
ครับ
ตามโมเดลที่เราขึ้นไว้ว่าห่างสองเซนเนี่ย
ครับ
ดูนะครับ
จะได้ไม่พลาดนะครับ
ไม่พลาดอืม
ถ้าพลาดก็จะกลายเป็นรองทรงสูงไปใช่ไหม
ครับผมครับผม นี่เล็มมา test retest หวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้ง
ครับ อืม
หวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งในขณะที่หวีขึ้นนำปัตตาเลี่ยนไถไปด้วย
ครับ
ถ้าเราไปตัดตอนปัตตาเลี่ยนตอนหวีลงมันจะไม่สวย มันจะไม่เป็นทรง
ใช่ครับ
ผิดเขาเรียกวิธีการที่ผิด
ครับ
นี่หวีขึ้นไปปัตตาเลี่ยนก็เดินไปด้วยอย่างนี้มันจะถูกวิธีที่ถูก
ครับ ด้านหลังด้านหลังบอกวิธีด้วยครับตรงนี้
อ้าวด้านหลังดูนะฮะ
นี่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 อ่าข้างหลังข้างๆเนี่ยบอกวิธีให้ด้วย
เอาปลายหวีแตะติ่งหูหงายฟันหวีสามสิบห้าสามสิบห้าองศา
ครับ
เลื่อนออกมาอย่างนี้ ให้ให้ปลายหวีอยู่กับติ่งหูเนี่ย
ครับ
ใช้กลางหวีเป็นตัวตัดด้านหลังนะนี่นะถ้าเอาปลายหวีตัดมันจะแหว่ง
ครับ
นั่นวิธีการง่ายๆ
ครับ
จับปัตเตอร์เลียนแบบที่หนึ่ง เห็นไหมครับสำหรับช่างใหม่เท่านั้นแหละที่เรียนแบบนี้ละเอียด แต่ช่างเก่าน่ะเขาไม่ให้ทำหรอกเขาบอกว่าช่างคนอธิบายน่ะโอ้ยใครก็ทำได้
ครับ
ช่างเก่าก็พูดได้
โบราณแมนนะครับ นี่เขาเรียกโบราณแมน
อันนี้โบราณแมน
ไม่เป็นไรครับ เราไม่ว่ากันนะครับ
ครับครับครับ
แล้วแต่ใครถนัดนะครับทำแบบไหนก็ทำกันไป ใครชอบแบบไหน
<laughs> อันนี้อันนี้สาธิตให้ดูว่าตัดรองทรงอืม
เหมือนเหมือนกับ ที่พระท่านบอกอะ
ครับ
ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้นไปที่ชอบที่ชอบ
ที่ชอบที่ชอบโภชเนมตันยุตุงเอาพุงเป็นเกณฑ์กินแล้วเอ็นพักผ่อนกายา
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นที่ชอบที่ชอบอืม
ครับอะไรที่เราชอบก็ทำไป
กินลาบเลือดอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ สิ่งไหนมีความสุขทำไปนะครับผมอยู่ในโลกมนุษย์นี้บางทีเราก็จะมีอายุที่จะอยู่ในโลกมนุษย์ไม่เกินเจ็ดสิบห้าปีโดยเฉลี่ย
ครับ ครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้
ถ้าคิดเป็นชั่วโมงไม่รู้กี่ชั่วโมงผมก็ไม่รู้ครับ
ท่านดูนะครับ นี่ดูสดเสร็จแล้วนะ ดูนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปึ๊บนี่ดูดูด้านหลัง
อ่าด้านหลังนะครับ
ลองทรงต่ำดูด้านข้าง ดูนะ
อ่าดูด้านข้างครับรีวิวให้หน่อย
ดูด้านหน้า
แล้วด้านหน้าทำยังไงครับด้านหน้า
ตรงนี้เป็นขอบนิดนึงเราแต่งให้นิดนึงดูนะฮะ
ครับ
ด้านหน้าไม่ต้องออกเลยคนนี้
ด้านหน้าไม่ต้องออกนะ นี่แต่งข้างอย่างเดียวนะ
เพราะว่าถ้าจะเอาข้างหน้าออกคือหมายความว่าผมอยู่ระดับคิ้ว
ครับ อ๋อครับ
ระดับ ระดับนี้เราตัดขนาดนี้
งั้นนี่ไม่ต้องออกแล้วเนาะ
อันนี้พอดีแล้ว
ครับ
ครับ เสร็จแล้วครับนี่ลองทรงต่ำ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทรงนี้โอ้หล่อมากเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนและนายแบบครับ
ครับครับอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ